เจ้าก็เว้าหยังอย่างนะ
นี่หันหน้าไปทางไหนนี่
ทางเจ้าหั่นล่ะ
สภาพหน้า
โอ้ย กล้องข่อยแต่งได้
ไปเลย
เว้า มีหยังเว้าก็เว้า
เดี๋ยว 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 อย่าเพิ่งเด็ด ตั้งหลัก อย่าเพิ่ง พี่น้อง
ว่าไปเลย
เฮ็ดคลิปก็เฮ็ดไปโลดเด้อ เจ้าอย่าท้อเด้อ ทางนี้กะเฮ็ดมาโดนเติบแล้วล่ะ บ่ผ่านจักเทื่อ พอแล้ว
เฮ้ย บ่ มันหลายกว่านั้น
สิ อันนี้ก็บ่ผ่านจักเทื่อดอก ท้อแล้วท้ออีก
ก็ท้อจังได้ ท้อเขาบ่ได้ไว้ให้คน เขาไว้ให้ลิงถือลูกท้อ เห็นบ่
ซุมื้อนี่บ่แม่นลิงละเฮ้ย สิเป็นคิงคองแล้วล่ะเฮ้ย
มีแต่ลิงน่ะ เขาถือลูกท้อ คนไม่มีหรอกถือลูกท้อ
นี่เกินกว่าลิงแล้วล่ะเฮ้ย
คันสะกดคำว่าคนและมนุษย์แล้วห้ามท้อ
แม่นบ่ เฮ็ดคือเก่า อันหมู่ผ่านแหม หมู่ผ่านแล้วแหม โอ้ย ดีใจนำเพิ่นว่าซั่น สะออนเงินนำเพิ่นแหม
ไปถ่ายคอนเทนต์เลย
สะออนเงินนำเพิ่น โอ้ย ปานว่าเจ้าของได้เด้อนี่ เงินกลางอากาศ เจ้าเฮ็ดไปโลดเด้อ คลิปน่ะเด้อ
พรีเซนเตอร์ข่อยหลายเด้อ
เออ เงินกลางอากาศ อยู่ซื่อๆ ก็ได้เงินมา โอ้ เจ้า
ชูสองนิ้วนะ บอกได้เฮ็ดครับ
ว้าว
นี่แหละครีเอเตอร์